ศาสตราจารย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ในฐานะประธานกรรมการปฏิรูปประเทศด้านวัฒนธรรม กีฬา แรงงาน และการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เปิดเผยว่าแผนการปฏิรูปประเทศทั้งหมดมี 13 ด้าน หนึ่งในนั้นคือด้านวัฒนธรรม กีฬา แรงงาน และการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ซึ่งได้ปรับการทำงานรูปแบบใหม่โดยร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ทางภาครัฐ เอกชน องค์กรมหาชน และผู้เชี่ยวชาญ ช่วยให้การดำเนินการเป็นไปอย่างรวดเร็ว และการทำงานมีความคืบหน้า ทั้งนี้ในวันที่ 19 สิงหาคมนี้ เวลา 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีจะมีการแถลงผลการปฏิรูปประเทศ ด้านวัฒนธรรม กีฬา แรงงาน และการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ณ สุราลัยฮอลล์ชั้น 7 ไอคอนสยาม โดยมีนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
ภาพรวมนั้นเนี่ยเราได้ทำงานที่ค่อนข้างเร็วนะครับเพราะมีเวลาแค่2ปีสิ่งที่เราทำมันไม่ได้ออกมาเป็นผลงานให้เห็นผลลัพธ์ชัดเจนแต่ว่าเป็นการทำงานในรูปแบบใหม่จริงๆคือการหาความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆที่มาร่วมมือกันทำ
สำหรับกิจกรรมภายในงานนอกจากแถลงผลการดำเนินงานแล้ว ยังมีการเสวนาแนวทางการพัฒนาในอนาคต และการพูดคุยกับสาวงามจากเวทีประกวด Miss Universe Thailand 2022 สร้างแรงบันดาลใจให้เด็กรุ่นใหม่กล้าตามล่าหาฝัน พร้อมโชว์ผลงานที่ประสบความสำเร็จ และอยู่ระหว่างการดำเนินการของคณะปฏิรูปด้านต่างๆ เช่น ศูนย์ความรู้ประชาชน ที่สถานีรถไฟฟ้าเพื่อให้ผู้ใช้บริการรถไฟฟ้าเข้าไปสแกนหาข้อมูล ดาวน์โหลดหนังสือเก็บไว้อ่านบนรถไฟฟ้าได้ หรือการรวบรวมข้อมูลตำแหน่งงานทั่วประเทศ เพื่อให้ผู้สนใจสืบค้นตำแหน่งงานว่างที่เหมาะสมกับตัวเอง รวมทั้งโครงการลานกีฬา และลานวัฒนธรรมในชุมชนต่างๆทุกจังหวัด ผู้ที่สนใจรับฟังการแถลงผลงาน สามารถรับชมการถ่ายทอดสดผ่าน YouTube CRA จุฬาภรณ์ Channel ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาในวันศุกร์ที่ 19 สิงหาคมนี้ ศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน